ทางด้านข้างบ้านฝั่งขวาจะมี space เกือบ3 เมตรเลยนะครับก็เลยจัดสรรเป็นที่นั่งเล่นที่กินหมูทะเมื่อกี้เคาน์เตอร์ครัวอยู่ฝั่งนี้นี่ผมมายืนฝั่งนี้ได้อีกใหญ่มาก สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Triple K by PS Decor นั่นเองวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านคุณลูกค้ากับโครงการ The Gallery นะฮะพุทธมณฑลสาย 4 นั่นเองเป็นบ้านที่อยู่อาศัยมาหลายปีแล้วล่ะได้โอกาสในการ renovate ตกแต่งพื้นที่ครัวแล้วก็ terrace ด้านข้างบ้านทั้งสองฝั่งเลยมีภาพ before ให้ดูด้วยเมื่อก่อนเป็นครัวนะฮะแล้วก็เรามีการสกัดทุบทิ้งทำฐานรากใหม่เป็น micropile จากเดิมใช้เข็มเจาะเข็มหกเหลี่ยมธรรมดาเกิดอาการทรุดตัวไม่โอเคนะฮะมีการปรับ renovate พื้นที่ใหม่ปรับครัวให้เป็นสไตล์ modern ขึ้นแล้วหัวใจสำคัญสุดฐานรากครับเรามีการเปลี่ยนเป็นเข็มแบบ micropile i18 เลยเดี๋ยวเราจะพาไปชมผลงานสวยๆเราส่งมอบให้คุณลูกค้าไปแล้ว cleaning เคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดเมื่อวานนี้เองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเริ่มจากทางฝั่งขวาที่เป็น terrace ก่อนเดินเข้าครัวดีกว่าครับไปชมกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงโซน terrace ฝั่งขวาของบ้านนะฮะอย่างที่เมื่อกี้อธิบายสักครู่ทางด้านข้างบ้านฝั่งขวาจะมี space เกือบ3 เมตรเลยนะครับก็เลยจัดสรรเป็นที่นั่งเล่นที่กินหมูทะนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในส่วน terrace ตรงนี้จะออกแบบในการตกแต่งแบบเดียว pattern เดียวกันเลยนะฮะเราเน้นโครงสร้างใหม่ทุบครัวเก่าทิ้งแล้วเน้นโครงสร้างใหม่ตรงครัวเป็น micropile จะลงจนถึงกระเบื้องเทานู้นเลยนะฮะตั้งแต่รั้วบ้านฝั่งซ้ายยิงยาวมารั้วบ้านฝั่งขวาประมาณ10ต้นได้นะฮะแล้วก็ตรงที่เห็นเป็นกระเบื้องลายไม้ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้รับ load รับน้ำหนักอะไรเยอะมากมายนะฮะลูกค้าสามารถ save budget ได้เน้นเป็นเข็มหกเหลี่ยมลึก6เมตรลงกระจายปูพรมได้ปูพรมก็คือจะเฉลี่ยประมาณตารางเมตรละ1ต้นจำง่ายๆแล้วก็เทคอนกรีตปรับพื้นปูกระเบื้องในส่วนกันสาดเราก็ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมาแรงสวย modern นะฮะต่างจาก metal sheet มาก่อนก็คือ metal sheet PU foam เราจะเห็นท้องเขาเรียบเป็นสีขาวดู modern เลยโชว์โครงเหล็กมันก็จะได้ feel แบบ modern โครงเหล็กดำตัดกับท้องขาวใส่ไฟดาวไลท์6ดวงเลยตรงนี้เป็นไฟสี warm อารมณ์แบบ relax สบายๆนั่งตรงนี้นะฮะด้านข้างบ้านเราก็ตกแต่งด้วยระแนงไม้หน้าสามเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ไม้เทียมบังตากับด้านข้างบ้านได้เพราะเมื่อก่อนมันเป็นต้นไม้สูงเนาะขี้เกียจเก็บขวาดใบไม้นะแทนที่จะเอาต้นไม้บังตาเราก็เปลี่ยนเป็นไม้เทียมบังตาได้ได้ความ natural ทำจากรั้วเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณ80 เซนนะฮะจะ60 80 เมตรเมตร70ไปถึงชายคา2เมตรถึงชายคาเลยก็ได้อันนี้เราคิดเป็นตารางเมตรลูกค้าชอบแบบไหนก็บอกได้ออกแบบให้เราช่วยแนะนำได้ตัวเสาค้ำหลังคานะฮะด้วยความที่มันอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวสองฝั่งจะเหมือนกันก็ต้องให้มันเด่นเป็นพระเอกหน่อยนะฮะเราก็เลยทำเป็นเสาแต่งขึ้นมานะฮะทำเป็นเสาแต่งขึ้นมาพูดได้ง่ายว่าถ้าลูกค้าเคยเห็นรีวิวงานกันสาดที่จอดรถเราหลายๆหลังในเพจในอะไรเนาะเราก็จะใช้เสาแต่งคู่หน้ากันสาดเป็นแบบเนี้ยมีเอกลักษณ์ของเราก็คือใส่บัวด้านบนสวยๆนะฮะเสาแต่งเราก็จะเป็นเสา4x4ข้างในเป็น 1x1 เราใช้สเปคค่อนข้างจะ มาตรฐานเลยแล้วครับไปทางดีด้วยซ้ำคือแข็งแรงรับรองหายห่วงรางน้ำฝนจะเป็นสีดำมองไม่ค่อยเห็นเพราะทาสีดำไปแล้วนะฮะรางน้ำฝนจะอยู่ตรงชายคาหมดเลยนะฮะแล้วก็วิ่งท่อมาระบายออกข้างๆเห็นอยู่นิดๆนะฮะท่ออย่าไปโชว์เยอะนะฮะเราหลบได้เราหลบให้โอเคอันนี้ก็เป็นที่นั่ง terrace ออกจากครัวมาก็มานั่งเล่นกินหมูกระทะสังสรรค์แขกไปใครมา outdoor ตรงนี้ก็ถือว่าสบายๆชิวๆกันเลยทีเดียวนะฮะต่อไปเดี๋ยวไปดูโซนหลักกันในครัวไทยนะฮะทำกับข้าวกันให้เต็มที่ไปเลยเพราะครัวใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ว้าวนะฮะตอนนี้เราเข้ากันมาในครัวแล้วนะครับในครัวเป็นครัวไทยขนาดใหญ่พื้นที่ที่เราเหยียบยืนอยู่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่ตรงรั้วฝั่งนู้นไปถึงรั้วฝั่งนี้เนี่ยที่ปูแนวกระเบื้องสีเทาทั้งหมดเนี่ยด้านล่างนี่คือหัวใจมากเลยนะฮะเป็นงานฐานราก micropile อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นแล้วนะฮะใช้ micropile i18 พร้อมคานคอดินทำ footing รองรับน้ำหนักหนักกว่านี้ก็อยู่ได้ครั้งนี้ต้องบอกลูกค้าว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนแน่นอนที่เคยทรุดครัวไฮไลท์ของที่นี่คือลูกค้ามีฐานราก micropile 2เคาน์เตอร์ครัวปูนที่ต้องบอกว่าขนาดค่อนข้างใหญ่นะประมาณ3เมตรกว่าๆ3เมตร50ขนาดวาง sink 2หลุม sink ตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะกับเตาประมาณ80เซนปาไปเกือบ2เมตรแล้วนะยังเหลือพื้นที่โขกสับทำกับข้าวอีกโอ้โหเยอะแยะมากเคาน์เตอร์ครัวอยู่ในแพ็กเกจงานต่อเติมของเราอยู่แล้วนะฮะเราก่อเคาน์เตอร์ให้เต็มที่เลยลูกค้าจะ3 4 5 เมตรเราจัดให้ในแพ็กเกจนะฮะกระเบื้องลูกค้าซื้อมาเราปูให้ซื้อขอบมาเราแต่งให้สวยๆหน้าบานไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อพาราโซจะเป็นยี่ห้ออันนี้ของลูกค้าใช้พาราโซนะหาซื้อได้ตามโฮมโปรบุญถาวรลูกค้าซื้อมาเราติดตั้งให้ ประตูกระจกอลูมิเนียมเราใส่ให้ใส่เป็นลูกบิดมันก็ดูอึดอัดเป็นกระจกอลูมิเนียมเรายังรู้สึกโปร่งโล่งสบายมุ้งลวดเราใส่ให้ไหมมุ้งลวดกันยุงนะฮะเหนือจากฝ้าขึ้นไปแพ็กเกจเราจัดให้เป็นหลังคาเมทัลชีท PU เลยกันเสียงกันร้อนได้ดีกว่าเมทัลชีททั่วไปมี PU 1 นิ้วเคลือบช่วยทำให้เสียงฝนตกไม่ดังเปรี้ยงปร้างและอีกอย่างในครัวแพ็กเกจเราใส่ฝ้ายิปซัม9มิลฉาบเรียบทำสีให้อีกดู modern มันก็ยิ่ง soft เรื่องเสียงเรื่องความร้อนได้ดีขึ้นอีกอย่างนึงก็คือช่อง service เวลาเราต่อเติมห้องขนาดนี้เราควรจะมีช่อง service ขนาด60 คูณ 60 ไว้นะฮะแต่ว่าในครัวผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดบางทีเผื่อเราไม่เปิดไฟเราก็ยังมีช่อง service ที่รับแสงจากหลังคาโปร่งแสงด้านบนลงมาบ้างนะถ้าปิดไฟเนี่ยก็ถือว่าตรงนี้ก็ยังสว่างสว่างแสงเข้ามาทั้งจากด้านข้างจากด้านบนนะฮะกระเบื้องผนังลูกค้าซื้อมาปูเต็มผนังหมดเลยนะฮะเห็นไหมใหญ่จริงๆนะเมื่อกี้เคาน์เตอร์ครัวอยู่ฝั่งนี้นี่ผมมายืนฝั่งนี้ได้อีกใหญ่มาก นะฮะตรงนี้ก็เดินก๊อกไว้ให้ลูกค้าอาจจะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้มีก๊อกน้ำตรงนี้อาจจะเป็นโซนซักผ้าเป็นอะไรไปพอออกไปด้านข้างก็จะเป็นปีกทางด้านซ้ายที่บอกว่าเป็นอีก terrace หนึ่งลูกค้าบอกไหนๆทำทั้งทีจะปล่อยให้มันเป็นหญ้ารกๆอยู่ก็กลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอเราก็จัดให้มันดูแลง่ายๆขัดล้างเช็ดถูง่ายๆบ้านจะได้ดูไม่โทรมก็ต่อเป็น terrace ไปอีกได้นี่อันนี้เป็นประตูอีกด้านหนึ่งแล้วนะเดินออกแล้วนะนี่เป็นแท้งน้ำเราก็ยกแท้งน้ำปูกระเบื้องให้หมดนะฮะเดินท่อน้ำให้ใหม่ออกมาฝั่งนี้จริงๆจะบอกว่าเล็กก็ไม่ได้เล็กกว่าฝั่งนู้นเท่าไหร่เลยนะรู้สึกถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ย terrace บ้านฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งที่ผมเดินออกมาเนี่ยจะเล็กกว่าฝั่งที่เราเปิดรายการฝั่งนู้นเนี่ยอยู่ประมาณแค่50เซนเอง50เซนก็แค่นี้เองไม่ได้ถือว่าเล็กกว่ากันเท่าไหร่ดีไซน์จะคล้ายกันที่อย่างที่บอกนี่นะฮะจะมีระแนงไม้บังตาเป็นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์หน้า3หลังคาเป็นเมทัลชีท PU ใส่ไฟเสาแต่งด้านหน้านู้นเนี่ยเราก็ยังใส่ไว้พออยู่ด้านหน้าเราก็ใส่เสาแต่งนะครับฝาท่อฝาบ่อฝั่ง terrace บ้านฝั่งนี้เขาจะมีพวกท่อบ่อพักอะไรไว้เวลาเราเทพื้นเราก็เปลี่ยนฝาท่อเป็นสแตนเลสอันนี้เราใช้6นิ้วปิดไว้เลยรับรองไม่มีกลิ่นไม่มีตัวอะไรขึ้นมาแน่นอนสนิทมากจะ service แล้วก็ไขน็อตหรือทำอะไรกับมันก็ว่าไปอันนี้ก็เป็น terrace บ้านฝั่งซ้ายนะฮะน่าจะเป็นฝั่งซักล้างมากกว่าอันนู้นฝั่งนั่งเล่นอันนี้น่าจะเป็นเหมือนฝั่งเปียกฝั่งซักล้างเดี๋ยวเรากลับไปปิดในห้องครัวกัน โอเคครับก็ถือว่ารีวิว ครบในแบบฉบับงานต่อเติมครัวบ้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นเอาเดินเหนื่อยเหมือนกันนะ terrace สองฝั่งครัวอีกเต็มพื้นที่ยาวไปถึงนู่นเลยเห็นไหมฮะสุดกล้องเลยนะฮะแบบสรุปไฮไลท์สำคัญสำหรับ EP นี้ละกันเพราะว่ารายละเอียดยิบย่อยที่เราทำกับบ้านหลังนี้งานสีงานอะไรเรายังมีเยอะสีลูกค้าเลือกเป็นพาสเทลเราก็ทาให้เราใช้สี POA 4 Season หมดเลยทั้งภายนอกภายในลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ Triple K เรานะครับดูแลในส่วนงานต่อเติมบ้านต่อเติมครัวต่อเติมห้องอเนกประสงค์หลังคากันสาดโรงรถนะฮะ metal sheet D-Light D-Glass เราทำได้หมดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้หรือแม้แต่งานเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน ก็เป็นอีกบริการหนึ่งของ Triple K เรานะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม EP นี้ครับอย่าลืมกด Subscribe นะจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆคลิปดีๆของเราเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปมีรีวิวงานอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันขอบพระคุณครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ